คำเตือน เนื้อหาในวีดีโอเป็นสูตรคำนวณจากสถิติย้อนหลัง เพื่อหาตัวเลขความน่าจะเป็นในอนาคต ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็มาถึงรัฐบาลไทยอีกรอบนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยที่ข้างล่างหลุดนะครับ วันที่2แต่ข้างบนเราเข้าเต็มๆนะครับ 72 เนาะ แล้วเลขประจำวันก็เข้านะครับ ที่ผ่านมาแล้วก็ตารางวันอาทิตย์ก็เข้า 18 ตรงๆ รอบนี้ก็หวยออกวันอาทิตย์เลยแล้วพี่น้อง ผมก็จะมาให้เลขประจำวันอาทิตย์ ก็เป็น 17 เหมือนเดิมนะครับ 1 กับ 7 เนาะเลขประจำวัน แต่ตารางก็ตัวเดิมแหละพี่น้อง แต่รอบที่ผ่านมาเขาออก 18 เนาะ ตารางผมก็จะให้ 1 5 4 2 8 9 แล้วก็ 3 ถ้าใครชอบก็จับในตารางได้นะครับ เพราะว่าถ้าบางคนจับ งวดที่ผ่านมาเขาออกอันนี้นะครับ 18 ตรงๆเลยเนาะถ้าใครจับถูกเนาะ แต่ตารางก็เข้าปังๆมากๆเลยนะครับ ตารางเรา ก็ปังอยู่ สำหรับตารางประจำวัน แต่เลขดับทุกหลักก็เข้านะครับ งวดที่ผ่านมาเนาะ เข้าหมดเลยไม่มีหลุดกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับ ไม่มีหลุดแล้ว ทั้งบนทั้งล่างเราก็จะมาปังๆกันเหมือนเดิม ก็ขอให้มันปังๆขอให้รวยๆกันทุกคนเนาะ ใครก็อยากถูกนะครับเลขอะ่ะ เพราะว่าคนเราจนเนาะ เราก็หวังเลขแต่เราก็ไม่ให้งมงายครับเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น เลขดับสามารถเอาไปตัดเลขที่เยอะได้นะครับ ผมก็บอกย้ำทุกงวดเนาะพี่น้องเนาะ เลขดับไปตัดเลขเยอะ เลขที่เรามั่นใจเยอะๆเราก็ไปตัดออก ไม่ใช่ให้ตัดทิ้งนะครับ ให้ตัดลงครึ่งหนึ่ง ซื้อครึ่งต่อครึ่งอย่างที่เราจะซื้อ 3-4 ใบอย่างเงี้ยก็เหลือมาสัก2ใบอย่างเงี้ย เราไม่ต้องไปทุ่มเยอะแล้วก็กลับไปเปลี่ยนเป็นตัวอื่น เลขดับล่างทุกหลักรอบนี้ ผมก็จะให้มี เลข 4 กับเลข 8 นะครับ ดับ 4 กับ 8 นะครับ ล่างรอบนี้ แล้วก็จะมีดับล่างหลัก 10 ดับล่างหลัก 10 ก็จะเป็น 2 ตัวเหมือนเดิม ก็ดับ 3 กับ 5 อย่าไว้ใจเลขดับนะครับ เลขดับย่อมไม่ดับ 100% นะครับ พี่น้องผมก็ย้ำทุกรอบทุกงวดทุกครั้งที่ผมอัดคลิปเนาะ เลขดับอ่ะไม่ดับ 100% นะครับ ผมยังย้ำทุกๆครั้ง อันนี้เผื่อพี่น้องไปตัด 100% ถ้าใครมั่นใจว่ายังไงดับ 100% ก็อันนั้นก็ตามใจนะครับ เพราะว่าแอดก็ไม่เคยว่าจะให้ดับ 100% ดับ 50% 40% อย่างเงี้ย เพราะเลขดับไม่ 100% อยู่แล้ว เราก็สามารถที่จะเลือกเลขได้นะครับ พี่น้อง เราก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเนาะ แนวทางเพื่อไปตัดเลขที่เยอะๆ บางคนก็มีเลขเยอะอย่างเงี้ย มีเลขมา20ตัวอย่างเงี้ย พอเจอเลขดับเราก็ตัดลงเหลือครึ่งหนึ่งก็ได้ จากที่เราจะซื้อเต็มร้อยเราก็ซื้อสัก 30-40 อย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็ฝากกันด้วยนะครับพี่น้อง ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เลขเด็ดหนานรงค์ด้วยนะครับ สูตรหวยพารวย อันนี้ก็กลับมาเข้าเหมือนเดิมเข้าเสมอแล้วนะครับพี่น้อง เลขรอบที่ผ่านมาก็เข้า 72 ตรงๆข้างบนถ้าใครติดตามชมคลิปเนาะ คลิป 2 ตัวบนตรงๆ แต่ 3 ตัวผมไม่ค่อยให้อยากให้เน้นกันเท่าไหร่นะครับ 3 ตัวมันเข้ายากมากจับยากมากนะครับพี่น้อง แต่ 2 ตัวนี้พอจับง่ายอยู่ แต่มันก็แล้วแต่ละรอบนะครับ เลขเยอะไม่เยอะมันก็จะอยู่ที่การที่สูตรมันได้เข้ามาเนาะ การคำนวณ ถ้าคำนวณเข้ามาได้เลขเยอะมันก็จะเยอะ ก็เราก็จะเพิ่มต้นทุนเข้าไป รอบนี้ผมก็จะมาให้ดับ หน่วยล่าง 3อีกแล้วครับเห็นไหม แต่ผมไม่เคยให้เลขวิ่ง3ตัว แต่เลขวิ่งผม3ตัวเข้ามาตลอดนะครับ ผมก็ยังไม่กล้าให้เนาะเพราะมัน3ตัวเลขวิ่ง แต่3ตัวนี้มันเข้าตัวไหนตัวหนึ่งอยู่แล้ว งวดที่ผ่านมาก็เข้าเลข1บางครั้งก็เข้า2ตัวเลยก็มี แต่เดี๋ยวเรารอดูรอบนี้อีกนะครับ ว่าถ้ามันเข้าอีกรอบหน้าเดี๋ยวเราก็จะปล่อยเลขวิ่งล่างให้ เด็ดๆเลยเลขวิ่งล่าง3ตัว ซื้อแค่ล่างอย่างเดียวไม่ต้องไปปนบนนะครับ วันนี้ผมก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ก็ฝากขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามชมก็มาเม้นไว้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวประมาณ 3-4 วันผมก็ตามกลับไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนที่เข้ามาติดตามชมคลิปของเลขเด็ดหนานรงค์สูตรหวยพารวย ยังไงก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ สถิติย่อมมีเข้ามีหลุดนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเนาะ วันนี้ผมก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ก็สวัสดีนะครับ รวยรวยรวยกันทุกคน